สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้ว ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ 0 บาทนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปด้วยนะครับ คำเตือนนะครับ อาจจะมีนะครับ บางตัวที่สามารถสมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5จิกใช้งานได้ 5 วัน ดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม ตัวที่2ดอกจัน550ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน500 MB ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน550ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวที่3ดอกจัน445ดอกจัน50สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1เมกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน445ดอกจัน50สี่เหลี่ยม ตัวที่4นะครับดอกจัน550ดอกจัน30สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน384 KB ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน550ดอกจัน30สี่เหลี่ยม ตัวที่4ดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ตัวที่5นะครับดอกจัน888ดอกจัน96สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน888ดอกจัน96สี่เหลี่ยม ตัวที่6นะครับดอกจัน935ดอกจัน89สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน89สี่เหลี่ยม ตัวที่7นะครับดอกจัน 878ดอกจัน3ดอกจัน2ดอกจัน5สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน878ดอกจัน3ดอกจัน2ดอกจัน5สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน898ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 1 เมกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน898ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่ 8 ตัวสุดท้าย ดอกจัน550ดอกจัน85สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 1 เมกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน550ดอกจัน85สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกสมัครกันดูได้เลย อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ